ครับผมนาย SKY TV วันนี้ผมจะมาร้องเพลงรถของเล่นนะครับ เฮ้ย เฮ้ยอ้าว พ่อครับพอจำได้ไหมในวันที่ผมยังเป็นเด็ก กับรถของเล่นคันโปรดนั้น สุขใจบนถนนที่มีในจินตนาการ แก้ไขล้อไหลวิ่งไป จนวันที่เห็นเพื่อนมีคันใหม่ เป็นรถที่วิ่งได้ไกล และเร็วกว่าพ่อ ผมจำในวันนั้นสิ่งของที่ผมปรารถนาผมร้องผมงอแงจนกว่าพ่อตามใจ มันก็ใช้น้ำตา และร้องไห้ดังๆ เท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พอทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ ผ่านมาเริ่มสงสัยว่าตัวกับใจมันโตเกินไว้หรือเปล่า นี่คือเงาหรือใจมันใหญ่ไป เพราะครับเขาว่าความรักนั้นมาเติมเต็มที่ว่างในใจ อยากรู้มีใครที่ไหนหรือเปล่า จนวันที่เห็นเพื่อนเขารักกัน อย่างนั้นผมควรจะ ยินดีให้แต่ว่าปัญหาเพราะว่าเธอคนนั้นผมรักของผมอยู่มานานผมต้องทำไงให้เขาทิ้งกัน มันต้องใช้น้ำตาไหลแต่ร้องไห้ดังๆ เท่านั้นไอ้ทุก ต้องร้องกี่สักน้ำตา เลิกลา ให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่า ต้องใช้สักกี่น้ำตาเธอ เห็นใจ ที่เคยบอกว่าให้รักใครไป สุดท้ายก็ได้เหมือนกันกลับคืนมา แต่เอาจริงๆเหมือนมันมีราคาแต่บางทีเธอใจก็มีความหมายทุ่มเทเท่าไรเธอก็ไม่ยอมขายต้องความมองทำยังไงให้ช่วยผมที บอกได้ไหม ว่ามันต้องใช้น้ำตาแค่ไหนจะร้องไห้กี่ครั้ง ที่เขาทิ้งขว้างแล้วเลิกและรักแล้วเลิกลา ให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่า ต้องใช้สักกี่น้ำตาเธอเห็นได้เห็นใจ สุดท้ายมันคือราคา ที่ไม่เห็นใจ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงรถของเล่นนะครับCover SKY TV นะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์เจ๋งกดแชร์นะแต่กด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน เจอกัน EP หน้า เอ้ยดู เอ้ยช่วยเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร ลาก่อนนะครับ ปิ้วๆ